ค่ะเรื่องราวของกฎแห่งกรรมยังมีนำเสนอให้ท่านรับฟังอยู่เสมอๆในช่วงนี้นะคะ ค่ะและในวันนี้นะคะเราจะมารับฟัง เรื่องราวผลของกรรมจากการเบียดเบียนชีวิตสัตว์กันนะคะ ค่ะโดยผู้ที่เล่าเรื่องนี้ให้เราฟังนะคะเขามีน้องชายเป็นนายแพทย์ท่านหนึ่ง ค่ะคุณหมอน้องชายได้เล่าเรื่องแปลกของคนไข้รายหนึ่งให้เขาฟังนะคะ ซึ่งก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้ผู้คนได้ละบาปได้เป็นอย่างดีทีเดียว ค่ะจึงขอนำมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันต่อนะคะ ค่ะการสนทนาตอนหนึ่งของคุณหมอน้องชายได้เล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่เป็นหมอมานั้น เขาไม่เคยเห็นผู้ป่วยรายใด ที่จะต้องผ่าตัดทุลักทุเลซ้ำซากอย่างนี้เลย สามปีที่ผ่านมา ต้องผ่าตัดถึงห้าครั้ง และทุกครั้ง ก็จะหนักหนายิ่งขึ้น ค่ะผู้ป่วยรายนี้นะคะมีชื่อว่า บุญมา ครั้งแรกที่บุญมาเข้าโรงพยาบาล เพื่อจะมาทำแผลที่นิ้วก้อย ที่ถูกตะภาพน้ำกัด คุณหมอให้ทั้งยาทาแล้วก็ยากินแก้ปวดแก้อักเสบ แล้วก็ให้กลับบ้านเพราะว่าดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร จากนั้นนะคะครึ่งเดือนต่อมา บุญมากลับมาใหม่ แผลเก่าอักเสบแล้วก็รุนแรงบวมมาก คุณหมอตรวจพบ ว่าเชื้อโรคนั้นกินเข้ากระดูก ถึงกับจะต้องตัดนิ้วมือเพื่อไม่ให้เน่าลุกลามไป ซึ่งการลุกลามของนิ้วนั้นก็อาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ หลังจากนั้นครึ่งปี บุญมาได้ไปเที่ยวชายทะเล เขาถูกตะภาพน้ำกัดที่นิ้วเท้า อะไรจะเจาะจงได้ถึงอย่างนั้น นิ้วเท้าของบุญมาที่ถูกตะภาพน้ำกัดครั้งที่สอง อักเสบแล้วก็บวมมาก ภายในเวลาสองวัน และเมื่อมาฉายเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลก็ได้พบอีกว่า เชื้อโรคนั้นได้กินเข้าถึงกระดูกหมดแล้วจึงต้องตัดนิ้วเท้าของเขาไปอีกหนึ่งนิ้ว ค่ะเวลาผ่านไปไม่ถึงปี บุญมาก็ต้องกลับมาที่โรงพยาบาลแห่งนั้นอีก ครั้งนี้นะคะ แผลเก่าทั้งสองแห่งเกิดการอักเสบและก็บวมขึ้นพร้อมกัน พอคุณหมอเอ็กซเรย์ก็พบว่า เชื้อโรคนั้นได้แพร่เข้าไปกินกระดูกอย่างรุนแรง และเชื้อโรคนั้น กำลังที่จะกลายเป็นมะเร็ง จะต้องผ่าตัดทั้งฝ่ามือฝ่าเท้าออกให้หมด ก่อนที่จะลุกลามขึ้นไปอีก และครั้งนี้นะคะ บุญมาต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล ยี่สิบกว่าวันด้วยสภาพของผู้ป่วยด้วน หลังจากนั้น เมื่อบุญมากลับมาอยู่บ้านแล้ว ลูกชายญาติของบุญมานั้นก็ได้อุปสมบท บุญมาได้มาช่วยงานที่วัด และคืนนั้นนั่นเอง ที่บุญมาแล้วก็ผู้ร่วมงานบวช มีความจำเป็นจะต้องค้างที่วัดกันถึงสี่ถึงห้าสิบคน เคราะห์หามยามร้ายของบุญมายังไม่จบสิ้น หนูตัวหนึ่ง เจาะจงที่จะมากัด ตรงขาด้วนของบุญมาคนเดียว กัดแล้วก็หนีไป บุญมาสะดุ้งตื่นด้วยความเจ็บปวด คนที่นอนอยู่ด้วยกันตกใจกับเสียงร้องพากันตื่นหมด แผลที่ถูกหนูกัดก็ไม่กว้างไม่ลึกนัก เพียงแต่มีเลือดซึมออกมา แต่ทุกคนพากันตกใจ ที่อยู่ดีๆนั้นทำไมจึงมีหนูมากัดคนนอนหลับ หนูตามสัญชาตญาณแล้วจะกัดกินเฉพาะศพเท่านั้น จะไม่กัดกินคนเป็นๆ บุญมาขวัญเสีย ถูกเคราะห์กรรมซ้ำเติม จนคิดว่าตนจะต้องตายในไม่ช้า ซึ่งมันสร้างความทารุณจิตใจมาก และไม่นานต่อมานะคะ บุญมาเกิดอาการเจ็บคันบริเวณแผลเก่าที่มือและก็เท้า บุญมารีบมาหาหมอที่โรงพยาบาลอย่างเร็ว และผลจากการฉายเอ็กซเรย์ก็ปรากฏว่า เชื้อมะเร็งได้กินลึกเข้าไปมาก ซึ่งคุณหมอจำเป็นที่จะต้องตัดแขนขาทั้งท่อนของบุญมาทิ้งไป คุณหมอน้องชายนะคะซึ่งเป็นเจ้าของไข้เกิดความแปลกใจในชะตากรรมของบุญมานัก จึงได้สอบถามประวัติอย่างละเอียดอีกครั้ง แล้วก็ได้ความว่า บุญมาเป็นชายอายุ ยี่สิบสาม ปี มีอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้างก่อสร้างทั่วไป ชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ ชอบแกล้มเหล้าด้วยปลาน้ำจืด โดยเฉพาะชอบกินเต่ากินตะภาพ บุญมาเคยได้ยินมาว่า ใครก็แล้วแต่ที่กินตะภาพน้ำได้สิบถึงยี่สิบตัว ตลอดชีวิตจะไม่เป็นโรคไขข้ออักเสบ อีกทั้งเนื้อของเต่าและตะภาพจะช่วยบำรุงไตได้เป็นอย่างดี บุญมาจึงเพียรหาตะภาพน้ำมาผัดเผ็ดแกล้มเหล้าขาว บุญมากินตะภาพน้ำมาเกือบยี่สิบปีแล้ว นับไม่ได้แล้วว่ากินเข้าไปกี่ตัว แล้ววันหนึ่ง บุญมาก็ซื้อตะภาพน้ำตัวใหญ่จากตลาด ซึ่งตะภาพน้ำตัวนี้นะคะ มีน้ำหนักสิบกว่ากิโลกรัม แล้วบุญมาก็ดีใจมาก ตัวใหญ่ขนาดนี้ข้ากินทีเดียวคงจะไม่หมด จะต้องค่อยๆกิน และที่บ้านของเขาก็ไม่มีตู้เย็นให้แช่เก็บได้ จึงจะต้องกินผ่อนทีละน้อย ตะภาพน้ำนั้นนะคะ จะเป็นสัตว์ที่อายุยืนแล้วก็อดทน จะไม่ตายง่ายๆนะคะ ไม่ว่าเขาจะถูกกักขังอยู่ในสภาพใด ก็จะมีความอดทนแล้วก็มีชีวิตอยู่ได้เป็นปีๆเลยทีเดียวนะคะ บุญมาเป็นคนที่เห็นแก่กิน โดยไม่นึกถึงว่าตะภาพจะต้องทนทุกข์ทรมานเพียงใด และจะต้องเจ็บปวดแสนสาหัส ครั้งแล้วครั้งเล่า เขาตัดเฉือนเนื้อตะภาพ ส่วนต่างๆ ตามความพอใจมาปรุงอาหารทีละชิ้น ทีละชิ้น บาดแผลรอบตัวตะภาพนั้น เขาก็ทาด้วยปูนแดงที่กินกับหมาก เพื่อไม่ให้เนื้อตัวตะภาพเน่า ตะภาพตัวนั้นจะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่นานกว่าครึ่งเดือน จากนั้นบุญมาจึงประหารเอามาทำกินเป็นมื้อสุดท้าย บุญมาพอใจกับวิธีที่ได้กินเนื้อตะภาพสดๆทุกวัน อย่างนี้เรื่อยมาค่ะท่านผู้ฟังคะ อันนี้เป็นคำบอกเล่าจากนายแพทย์ท่านหนึ่งนะคะ และนายแพทย์ท่านนี้นะคะ เขาก็ได้บอกว่าจากผลสรุปประวัติของผู้ป่วยที่โรงพยาบาลนะคะ ได้บันทึกเอาไว้ในตอนท้าย ซึ่งมีประโยคหนึ่งมีใจความว่า เป็นประวัติที่แสดงให้เห็นกรรมตามสนองอย่างไม่น่าเชื่อ ที่ไม่มีข้อสรุปชัดเจนในทางวิทยาศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน ค่ะผู้ที่กำลังสร้างบาปนะคะก็ควรตระหนักถึงการกระทำของคุณในวันนี้นะคะ ไม่ว่าผลดีหรือผลร้ายที่เราได้กระทำลงไปมันจะต้องส่งผลกลับมาหาเราเองอย่างแน่นอน ที่เราเรียกว่ากรรมตามสนองนั่นเองค่ะ ค่ะขอขอบพระคุณแล้วก็อนุโมทนานะคะสำหรับหนังสือธรรมะทุกๆเล่มนะคะแล้วก็แหล่งข้อมูลจากเว็บไซต์ทุกๆแห่งค่ะที่ได้เอื้อเฟื้อเรื่องราวกฎแห่งกรรมไว้เป็นวิทยาทานแล้วก็ธรรมทานแก่พวกเราค่ะ บางท่านนะคะอาจจะคิดว่าบุญหรือว่าบาปนั้นไม่มีจริง แต่ทว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคนเราล้วนแต่ว่ามีเหตุปัจจัยมาจากการกระทำของเราทั้งสิ้นนะคะ แล้วการกระทำในปัจจุบันของเราก็จะส่งผลดำเนินต่อไปในอนาคต ทำเช่นไร ผลก็จะได้รับเช่นนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเกรงกลัวต่อบาปนะคะอย่ารอให้ถึงเวลานั้น ดังโบราณเขาว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา เมื่อถึงเวลานั้นมันก็อาจจะสายไปเสียแล้วนะคะ